สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญ10บาทโลหะ2สีนะครับ ในวันนี้ผมมีเหรียญ10บาทนะครับในวาระที่8จะมาพูดคุยนะครับถ้าให้ทุกท่านได้ทำความรู้จักกับเหรียญ10บาทนะครับโลหะสองสีกัน เหรียญในวันนี้นะครับเป็นเหรียญ10บาทโลหะสองสีวาระที่8เฉลิมฉลองพระราชสมัญญามหาราชรัชกาลที่3นะครับ โดยเหรียญนี้เป็นเหรียญปีพุทธศักราช 2541 นั่นเองนะครับเป็นเหรียญเฉลิมฉลองพระราชสมัญญามหาราชของรัชกาลที่3โดยเหรียญนี้มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ 26 มิลลิเมตรด้วยกันนะครับ วันประกาศออกใช้ของเหรียญนี้คือวันที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2542 เหรียญนี้มีจำนวนการผลิตทั้งหมด 3,000,028 เหรียญด้วยกัน เรามาดูด้านหน้าของเหรียญกันเลยนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับกลางเหรียญจะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระพักตร์ตรงนะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูธิตาภรณ์พระมหาสังวาล นพรัตน์นะครับและทรงฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญนะครับด้านบนจะมีข้อความว่า พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า เบื้องล่างนะครับมีข้อความว่ารัชกาลที่3ซึ่งเหรียญนั้นนะครับดังที่เห็นอยู่เนี่ยจะมี ดอกประจำยามนะครับคั่นอยู่ นะครับระหว่าง ข้อความนะครับด้านบนกับด้านล่างนะครับ คั่นอยู่ระหว่างทั้งสองข้าง นะครับอันนี้คือด้านหน้าของเหรียญนี้นะครับ เดี๋ยวผม จะพลิกกลับ ให้ดูนะครับอีกด้านหนึ่งของเหรียญคือด้านหลัง พลิกกลับมาด้านหลังนะครับของเหรียญ10บาทวาระที่8ด้านหลังนะครับกลางเหรียญจะมีพระวิมานอันเป็นพระราชสัญลักษณ์ประจำพระองค์นะครับพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3นะครับซึ่งมีความหมายถึงพระปรมาภิไธยเดิมว่าทัพ นะครับใต้ลงมาจะเป็นช้างสามเศียรนะครับอยู่ภายในกรอบนะครับ ขนาบ ด้วยราชสีห์และคชสีห์ยืน ชูนบ ปัท เสวตฉัตรนะครับอยู่เหนือลูกโลกนะครับ ถ้าพูดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ โดยจะมี ลายกนกนะครับช่อหางสิงห์นะครับเบื้องล่าง ช้างสามเสียนจะเป็นลายดอกใบเทศ ใบในวงขอบเหรียญด้านบนนะครับจะมีข้อความว่าเฉลิมฉลองพระราชสมัญญามหาราช31 มีนาคม 2541 และด้านล่างจะมีข้อความว่า10 บาทประเทศไทยนะครับนี่คือเหรียญ10 บาทโลหะสองสีนะครับปีพุทธศักราช 2541 นั่นเอง เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่น่าสะสมนะครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับชื่นชอบการสะสมเหรียญกษาปณ์เก่าเหรียญกษาปณ์10 บาท2สีโลหะ2สีนี้นะครับ สำหรับใครที่ มีโลหะ เหรียญนี้นะครับหรือต้องการที่จะสอบถามนะครับว่าเหรียญ10 บาทที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยนะครับเราเห็นแล้วล่ะว่าไม่ใช่เหรียญหมุนเวียนทั่วไปเนี่ยอยากรู้ว่าเป็นเหรียญแบบไหนนะครับสามารถที่จะส่งภาพมาได้ที่ Facebook นะครับ Bank Talk นะครับเดี๋ยวมีช่วงเวลา ว่างก็จะเข้าไปนะครับตรวจสอบแล้วก็ตอบให้นะ เหรียญ10 บาทนะครับวาระต่างๆเนี่ยเราจะพบ เห็นได้ นะครับ เนี่ย มีหลงมา จาก เรียกว่าเงินหมุนเวียนบ้างนะครับยังพอเห็นได้เพราะว่าถือว่าลักษณะ ทางกายภาพมองด้านนอกเนี่ยเราจะเห็นว่าลักษณะเนี่ยคล้ายกันเลยนะแต่ถ้าดูรายละเอียดนะครับ ของเหรียญโลหะ10 บาท2สีเนี่ยวาระต่างๆจะเห็นว่ามีความแตกต่างกันทั้งด้านหน้าและด้านหลัง นะครับแต่ก็หลายคนก็ใช้เป็นเหรียญหมุนเวียนเหรียญสำหรับจับจ่ายใช้สอยหมุนเวียนเพราะว่าเขาไม่ได้ทราบนะครับเขาไม่ได้ทราบหรือเขาไม่ได้ ศึกษาในเรื่องเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์เหล่านี้นะครับจึงไม่ได้รู้ว่า เหรียญเหล่านี้ถือว่าเป็น เหรียญที่ระลึกนะครับในวาระต่างๆก็ว่าได้นะครับ นะเพราะนั้นใครมีก็อย่าลืมเก็บ เอาไว้นะครับเก็บสะสมเอาไว้เพราะเหรียญเหล่านี้ อย่างที่กล่าวกันนะครับเป็นเหรียญที่มีเรื่องราวความเป็นมานะครับที่อยู่ในหน้าเหรียญเหล่านั้น